สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนปั๊ม ปั๊มน้ำนะครับผมจะเป็นปั๊มน้ำตัวนี้ราคาก็ อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้มันเสียนะครับผมผมก็จะ สลับมาใช้ตัวนี้แทนนะครับเปลี่ยนกันนะครับผมถอดสลับนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประแจนะครับผม ประแจสำหรับขันน็อตนะครับแล้วก็ตัวจับท่อนะครับ ตัวนี้ใช้เบอร์สิบสี่นะครับสิบสี่กับตัว ตัวประแจจับท่อนะครับ ก็ยัง ผมจะลองถอดแบบว่าอืมผมดูพื้นที่ก่อนนะครับว่า เราต้องดูพื้นที่นะครับว่ามันสามารถที่จะหมุนปั๊มได้หรือเปล่าครับคือผมจะไม่ตัดท่อนะครับผม เป็นวิธีการเปลี่ยนปั๊มโดยไม่ที่ไม่มีการตัดต่อท่อนะครับใช้ท่อเดิมทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับเพื่อประหยัดงบนะครับ ปกติเราจะต้อง ตัดท่อตัวนี้ออกนะครับผมแล้วก็เราขันน็อตออกนะครับ ตัวนี้ก็ขันออกนะครับผมแต่ตัวนี้ผมจะหมุนเลยนะครับโยกนิดหน่อยแล้วก็หมุนนะครับเพราะว่าพื้นที่มันได้นะครับผม โอเคครับอันดับแรกผมจะถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับเบอร์สิบสี่นะครับสองตัว ขั้นตอนแรกนะครับเราทำการถอดปลั๊กไฟออกก่อนเลยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เราก็จะปิดวาล์วน้ำนะครับผม ปิดวาล์วน้ำนะครับโอเคครับผม แล้วเราก็ขันน็อตสองตัวนะครับเบอร์สิบสี่นะครับนี่ครับขันออกไปเลยครับ พื้นที่แคบมากครับ แคบนะครับผมตามตามสภาพนะครับ นี่ครับผมถอดออกตัวนี้เป็นวาล์ว เขาเรียกเป็นวาล์วดักน้ำนะครับผมให้มันไหลทิศทางเดียวนะครับผม กันน้ำไหลย้อนกลับนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับผมนี่โยกออกเลยนะครับนี่ มันจะมีวาล์วสปริงครับถอดวาล์วสปริงออกก่อนเลยนะครับ เราก็จำทิศทางมันนะครับผม นี่ครับเป็นลักษณะนี้นะครับ โอ้ยแข็งมากครับผมโอ้ดีครับเปลี่ยนใหม่ ต่อไปเราจะต้องมีประแจนะครับเดี๋ยวผมลองหมุนหมุนมือเปล่าดูก่อนนะครับว่า จะหมุนออกหรือเปล่านะครับ นี่ครับจับท่อตัวนี้ไว้นะครับแล้วเราก็หมุนนะครับผม ลองหมุนดูก่อนครับเดี๋ยวติดสายไฟนะครับผม เราต้องถอดตัวนี้ออกด้วยนะครับผม ถอดตัวนี้ออกถอดหมดเลยนะครับมันเกะกะนะครับผม ทำยังไงก็ได้ให้มันหมุนรอบตัวมันได้นะครับผม นี่ครับเราจะได้ไม่ต้องตัดท่อนะครับ ค่อยๆค่อยๆหาเหลี่ยมครับ นี่ครับ แต่ถ้าไม่มีพื้นที่เราก็ต้องตัดท่ออยู่ดีนะครับ แบบนี้แบบนี้เราจะประหยัดนะครับผม หมุนตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับ นี่ครับผมเรียบร้อยครับผม ยกปั๊มออกนะครับ ต่อไปผมก็จะใช้ตัวอ่า เทปพันเกลียวนะครับผมเราจะ อ่าเดี๋ยว ถ่ายผสมมาน้อย นี่ครับตัว ตัวเทปพันเกลียวนะครับ เป็นตัวสีขาวๆนะครับ ลักษณะการพันนะครับผมเราจะพัน เขาเรียกอะไรครับพันมาทางนี้นะครับผมนี่ เหมือนทวนเข็มนาฬิกานะครับผม เพราะว่านี่ครับ พยายามพันรอบในให้มันเยอะๆนะครับผมให้มันหนาๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวป้องกันน้ำรั่วนะครับผม นี่ครับพันรอบในเยอะๆครับ ขาดครับผมพันอีกครับ ขาดก็พันใหม่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันซึมออกนะครับผม ตัวนี้เราจะใส่เหมือนเดิมครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับผม โอเคครับไปเอาปั๊มมาใส่นะครับ ดูสภาพปั๊มนะครับผมเป็นปั๊มใหม่นะครับแต่ว่า มันอยู่ในโรงสีครับผม <laughs> แต่ก็ใช้งานได้นะครับ อันดับแรกนะครับเราจะถอดเหมือนเดิมครับถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้ครับตัวดำๆครับเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นตัวสีขาวนะครับ นี่ถอดออกครับเพื่อ ไม่ให้มันเกะกะนะครับผม เหมือนเดิมครับเราจะขัน ตัวเบอร์สิบสี่ออกนะครับผมตัว วาล์วดักน้ำนะครับผม ตัวนี้เราจะใส่ตัวเดิมเลยครับขี้เกียจถอดแล้วครับหรือเราจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ เปลี่ยนใหม่เราจะต้องมีประแจขันออกนะครับผม แต่ผมขี้เกียจครับเหมือนเดิมครับขี้เกียจเหมือนเดิม ก็ใส่แบบนี้ครับ หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับผมเหมือนเดิมครับ ยัดเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่ครับผม ตึ๊บ หมุนไปเรื่อยๆครับอืม สาเหตุที่ผมใช้ปั๊มเพราะว่ามันเป็นระบบน้ำบาดาลนะครับผม ตัวนี้เป็นน้ำบาดาลนะครับ หมุนไปเรื่อยครับจนกว่าจะมันจะแน่นนะครับผม หมุนไปเรื่อยครับเอาให้แน่นเลยนะครับ มันก็เกลียวเดิมบล็อกตัวเดิมนะครับผมก็ ลักษณะก็ เหมือนเดิมเลยนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมด เอาอีกรอบนึง น่าจะพอได้ครับ โอ้โหแน่นนะครับผม น่าจะ สุดแล้วครับ อือหือ เอานะครับผมอืมเรียบร้อยครับทีนี้ก็จัดสายไฟนะครับผม จัดสายไฟทีนี้ก็ เราจะมาใส่ตัว วาล์วดักน้ำนะครับถอดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ตามรูปแบบเดิมเลยครับนี่ครับผม ใส่เข้าไปให้เหมือนเดิมครับ ค่อยๆใส่นะครับผมเพราะว่ามัน เพราะว่ามันเป็นของเขาเรียกอะไร เราไม่ได้ถอดออกนะครับเราไม่ได้ถอดมาประกอบเราไม่ได้ตัดท่อนะครับผม ต้องเอาให้มัน เป๊ะๆนะครับผม ดูลูกลูกยางสีดำนะครับมันจะมีร่องของมันนะครับผมใส่มันตรงนะครับ หันไปทีนิดครับ ถ้ามีประแจแบบประแจแบนปากตายนะครับมันจะง่ายนะครับผม แล้วผมขี้เกียจหาครับ หยิบตัวไหนได้ก็เอามานะครับผมก็ไม่เป็นไรครับ ให้แต่มันขันได้ก็พอครับนี่ เปิดว่าผมซื้อมา ช่วงมันถูกแล้วผมเลยซื้อมาสองสามตัวนะครับผมซื้อมาเก็บไว้นะครับ เผื่อมันเสียนะครับผม ตัวเก่ามันก็ใช้ได้ครับแต่ว่าลูกปืนมันแตกนะครับผมเสียงมันดังครับ มันน่ารำคาญนะครับผมผมก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับผม นี่ครับเอาให้แน่นเหมือนเดิมครับ ตัวนี้น้ำเข้าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ น้ำไม่มีแรงดันสูงนะครับผมก็ มันจะไม่ค่อยรั่วนะครับผม ต่อไปเราก็ใส่เหมือนเดิมครับใส่ตัว สีดำนี้เข้าไปครับใส่เหมือนเดิมนะครับผมน่าจะเป็นถังลมหรือถังอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ นี่ครับ หมุนเข้าไปครับ ทีนี้ก็เปิดวาล์วน้ำนะครับผม เสียบปลั๊ก โอเคครับเดี๋ยวมาลองกันครับว่า น้ำจะ แรงหรือเปล่านะครับผม เสียบปลั๊กนะครับ เปิดไฟครับ โอ้เสียงเงียบมากครับผม เสียงเงียบจริงครับตัวใหม่ครับตัวเดิมนี่เสียงดังเลยนะครับผมแต่ผมไม่ได้ลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดน้ำนะครับ ลองเปิดน้ำดูนะครับ นี่ครับ ใช้ได้ปกตินะครับผมโอเคครับ เรามาดูน้ำอีกทีครับก็จะไม่มีรั่วนะครับผมก็ใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับเป็นวิธีการโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อท่อใหม่นะครับผม ใช้งบประมาณแค่ตัวเทปพันเกลียวนะครับผม ก็ ดูพื้นที่ก่อนนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นต้องตัดเราก็ต้องตัดนะครับผม วิธีนี้ก็ดีครับลองเอาไปใช้งานดูนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ